เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไม่ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านสวย พร้อมอยู่บรรยากาศดีพื้นที่กว้างขวางเลยนะครับพื้นที่สองร้อยตารางวาเลยที่เหลือเยอะครับปลูกบ้านเพิ่มได้อีก ทำสวนปลูกต้นไม้ได้สบาย รอบๆเป็นพื้นที่ว่างครับเป็นแปลงเกษตรแปลงนาทำนาตามฤดูครับโปร่งโล่งสบายครับไม่แออัดแต่ก็มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยว อยู่กระจายกระจายครับมองเห็นกันไม่เปลี่ยวนะครับแต่ก็ไม่แออัด ภายในตัวบ้านยังสะอาดสภาพดีพร้อมอยู่ครับ มีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัว แถมแอร์สองตัวด้วยนะครับแต่ละห้องสวยสะอาดกว้างขวางหน้าต่างมุ้งลวดเหล็กดัดครบพร้อมอยู่นะครับแล้วราคาไม่แพงด้วย ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองยังสะอาดเรียบร้อยครับ ห้องน้ำกว้างขวางมาก ห้องครัวเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานก็มีให้ครบๆเลยครับ แถมตู้เย็นให้ด้วยนะครับบ้านหลังนี้เจ้าของแถมตู้เย็นให้ด้วย ตู้เสื้อผ้าเฟอร์นิเจอร์ครับแถมให้ด้วยพร้อมเลย ตู้เย็น ครับสองตู้นะครับตู้เสื้อผ้าหนึ่งตู้น้ำไฟพร้อม บรรยากาศดี ห้าแสนห้าหมื่น บาทฟรีโอนครับ หรือจะผ่อนกับเจ้าของโดยตรงก็ได้ สุดคุ้มเลยครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมาชี้เป้าหรือซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ถ้าใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อน แปลงนี้อยู่อำเภอกาญจนบุรีอำเภอห้วยกระเจาครับ ใกล้ตลาดใกล้ร้านสะดวกซื้อใกล้โรงเรียนใกล้วัดใกล้ปั๊มน้ำมันร้านอาหารไม่เกินห้ากิโลเมตรครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ติดต่อเจ้าของได้ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ